ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมหยิกเช่นเคยครับช่องสั่งชีแนลนะครับและวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย DTAC นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ตัวนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับเน็ตของ DTAC นะครับก็จะมีทั้งรหัสตัวเก่าและก็ตัวใหม่นะครับ ที่สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ลอง เลือกกดสมัครดูนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับและพร้อมแล้วครับไปรับชมเน็ต DTAC ตัวที่ 1 กันเลยนะครับเน็ต DTAC ตัวที่ 1 กดดอกจัน103ดอกจัน8สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 2เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน399ดอกจัน107สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 3เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน399ดอกจัน115สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 4เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน222ดอกจัน488สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งานนาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 5 นะครับ เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน104ดอกจัน850สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งานนาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 6 นะครับตัวสุดท้าย รหัสเน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน103ดอกจัน150สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 500 MB ระยะการใช้งาน1วันนะครับก็ครบไปตาม6ตัวแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัคร ให้ครบดูทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่กดไม่ได้ก็โปรดติดตามคลิกครั้งต่อไปนะครับ